วันนี้มาแนะนำนะครับสินค้าอัปเกรดอีกหนึ่งตัวสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ซึ่งผมมองว่ามันเป็นประโยชน์กับตัวรถนะครับ มันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวสินค้าวันนี้ก็คือหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ที่มันจะช่วยควบคุมอุณหภูมิของหม้อน้ำได้ดีขึ้น ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่า ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยมีปัญหาความร้อนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัปเกรดหม้อน้ำนะครับ ก็ช่วยป้องกันเครื่องยนต์นะครับ ให้อยู่กับเราไปนานๆได้ เพราะว่ามันสามารถคุมอุณหภูมิเครื่องยนต์ให้เย็นกว่าเดิมได้นะครับ เพราะว่าการระบายความร้อนของหม้อน้ำตัวใหม่เนี่ยคือปริมาณน้ำในวนในระบบนะครับ มันจะเยอะกว่าเดิม แล้วก็ตัวฟินตัวอลูมิเนียมที่เราทำขึ้นมานะครับ จะค่อนข้างแข็งแรงกว่า ซึ่งตัวหม้อน้ำ ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ จะเป็นของตรงรุ่นที่เราผลิตมาสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า โดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าใส่แล้วต้องแปลงท่อแอร์ต้องแปลงท่อน้ำนะครับ หรือว่าจุดยึดพัดลมต่างๆจะไม่ตรงนะครับ สังเกตได้เลยว่าแผงแอร์ด้านหน้าที่เรายึดเนี่ยเราสามารถยึดกับแผงแอร์เดิมได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาสร้างขายึดแผงแอร์ใหม่ ตอนนี้ช่างก็กำลังเปลี่ยนนะครับ สลักจุดยึดต่างๆนะครับ จุดบนจุดล่างสามารถใส่แทนของเดิมได้ทันทีนะครับ แต่ตัวหม้อน้ำเนี่ยจะหนากว่าเดิมหนึ่งเท่านะครับ เป็นหม้อน้ำสองนิ้ว ฝาบนฝาล่างเป็นอลูมิเนียมนะครับ มีท่อต่อเข้าระบบน้ำเดิม ระบบหล่อเลี้ยงลิ้นเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อไปถอดใส่เสียบท่อยางได้เลย ท่อน้ำต่างๆครับ งานเชื่อมก็จะค่อนข้างเนียนนะครับ สังเกตได้ว่าจะแข็งแรงเน้นการเชื่อมและมีการ test รั่วก่อนทุกจุด การใส่หม้อน้ำนะครับ สามารถใส่เข้าสล็อตล็อกยางเดิมได้นะครับ คอน้ำทุกอย่างตำแหน่งอยู่ที่เดิม ตัวคอน้ำนะครับ ก็สามารถนะครับใส่แทนฝาหม้อน้ำเดิมได้เลย แต่หม้อน้ำเนี่ยพอเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมเนี่ยผมแนะนำให้อัปเกรดตัวฝาหม้อน้ำเป็น หนึ่งจุดสาม นะครับ เพื่อจะทำให้มันควบคุมความร้อนได้ดีขึ้น ลักษณะของท่อยางที่เราใช้นะครับ ที่เราสวมท่อยางเนี่ยมันก็จะมีบากการหลุด เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหลุดสำหรับหม้อน้ำเดิมนะครับ มันจะชอบแตกตรงตะเข็บนี้ครับ พอใช้ไปนานๆ การเปลี่ยนหม้อน้ำอลูมิเนียมก็ช่วยป้องกันปัญหาตัวนี้ไปได้นะครับ ตัวคอน้ำบนคอน้ำล่างนะครับ ก็สามารถใส่กับท่อน้ำเดิมได้ทันที มีจุกไล่น้ำหางปลามาให้ครบนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะ service ยาก สำหรับพัดลมหลังเครื่องนะครับ บางคนเจอปัญหาไปแปลงหม้อน้ำอลูมิเนียมมาแล้วไม่สามารถใส่พัดลมเดิมได้ หรือว่าการใส่พัดลมเนี่ยมันไม่ตรงกับของเดิมมันอาจจะเคกนู่นเคกนี่นะครับ สำหรับหม้อน้ำตัวนี้จุดยึดน็อตนะครับ เราทำมาให้ผลิตมาให้เข้ากับของเดิมได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องการติดตั้ง สามารถซื้อไปติดตั้งเองก็ได้นะครับ ถ้ามีอู่ใกล้บ้านหรืออยู่ต่างจังหวัด หรือถ้าอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลอยากขับมาให้เราติดตั้งก็ยินดีครับ สามารถติดตั้งโป่งพัดลมเดิมได้เลย ไม่ต้องกังวลว่าจะติดหรือไม่ตรงรุ่นนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังนะครับใส่มอเตอร์พัดลมกลับเข้าไปนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วสำหรับการติดตั้งสำหรับการติดตั้งนะครับหม้อน้ำอลูมิเนียมชุดอัปเกรดตัวนี้ก็ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อการติดตั้งที่เรียบร้อยเพราะว่า ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยเวลาเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ มันจะต้องรื้อท่อ ไอ ดี ออกมาด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะรื้อยาก จุดยึดน็อตสังเกตนะครับ เราจะใช้จุดยึดน็อตเดิมได้เลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องแปลงหรือไม่ต้องตัดต่ออะไรเลยเกี่ยวกับตัวโครงพัดลม นี่ก็จะเป็น Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ของลูกค้านะครับ ที่เข้ามาติดตั้งสำหรับหม้อน้ำตัวนี้ เพื่อนๆก็เข้ามาติดตั้งกันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น ยิ่ง ซี เอ็กซ์ ห้า เป็นรถเทอร์โบคู่ความร้อนสูง หม้อน้ำดีๆสักตัวเนี่ยช่วยได้เยอะเลยครับ หลังจากใส่หม้อน้ำเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ได้เวลาประกอบท่อ ไอ ดี กลับเข้าไปเหมือนเดิมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหรือสนใจนะครับหม้อน้ำตัวนี้สามารถติดต่อได้ทาง ไลน์ Official ของทางร้าน หรือว่าทางแฟนเพจ Feeliq Motorsport ได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการติดตั้งตัวหม้อน้ำ ซี เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ใช้ค่อนข้างดีกับคนที่ชอบเดินทางไกลเลยครับ เพราะว่าการขับรถนานๆ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ยมันเป็นเทอร์โบคู่ มันจะช่วยให้เราควบคุมความร้อนของหม้อน้ำของเครื่องยนต์ได้ดีขึ้น และเมื่อตัวหม้อน้ำนะครับ ควบคุมความร้อนได้ดีขึ้น เครื่องยนต์ก็สึกหรอน้อยลงครับ มีอะไรก็สอบถามในแฟนเพจได้เลยครับ